บทที่ 2 ความสำคัญ นิยาม ความหมาย การปรับตัวต่อผลกระทบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ 1. ความสำคัญ นิยาม และความหมาย 2. ความสำคัญของสถานการณ์และการคาดการณ์สภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลง 3. ความเปราะบางและความเสี่ยงต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ 4. การประเมินความเปราะบางต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ 5. การประเมินความเสี่ยงต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ 1. ความสำคัญ นิยาม และความหมาย 1. ความสำคัญ นิยาม และความหมาย ในปัจจุบันสภาพภูมิอากาศในพื้นที่ต่างๆทั่วโลก มีการเปลี่ยนแปลงและความผันแปรที่ค่อนข้างกว้าง รวมถึงมีความรุนแรงและความถี่ของภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ชัดเจนขึ้น ซึ่งคาดว่าสาเหตุสำคัญเกิดจากการเพิ่มขึ้นของปริมาณก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศ และทำให้เกิดภาวะโลกร้อน โดยปรากฏการณ์และความผันแปรของสภาพภูมิอากาศที่กำลังประสบในขณะนี้ เป็นผลที่เกิดจากการสะสมของก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศที่ใช้ระยะเวลาในการสะสม และก่อให้เกิดผลกระทบต่างๆจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ แม้ว่าประชาคมโลกจะร่วมมือกันในการลดก๊าซเรือนกระจกจากกิจกรรมต่างๆของมนุษย์อย่างจริงจังแล้วก็ตาม อาจยังไม่สามารถลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศลงได้อย่างทันท่วงที ซึ่งส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงนี้ให้ดำเนินต่อไป ด้วยเหตุนี้จึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีการปรับตัวเพื่ออยู่กับโลกที่มีสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงนี้ นิยามอย่างง่ายของการปรับตัว คือ ความพยายามของสิ่งมีชีวิตในการที่จะอยู่รอดในสภาวะการแห่งการเปลี่ยนแปลง ซึ่งสอดคล้องกับวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตและระบบนิเวศที่สภาพแวดล้อมมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา หากแต่การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่กำลังประสบอยู่นี้ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ก่อให้เกิดผลกระทบที่รุนแรงและเป็นวงกว้าง จนอาจเกินขีดความสามารถในการปรับตัวตามธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่บนโลก ประกอบกับกิจกรรมจากมนุษย์เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนี้ ดังนั้นจึงต้องมีการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เพื่อเพิ่มศักยภาพหรือความสามารถในการรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และเพิ่มความยืดหยุ่นต่อสภาวะอากาศที่แปรปรวน โดยเฉพาะการปรับเทคโนโลยี การจัดการหรือการสร้างนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ นิยามการปรับตัวตาม IPCC กำหนดว่าเป็นการปรับระบบเชิงนิเวศ สังคม และเศรษฐกิจในการตอบสนองต่อสิ่งเร้าทางสภาพภูมิอากาศ หรือ climate stimuli รวมถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นหรือที่คาดว่าจะเกิด โดยการปรับตัวอาจเป็นการเปลี่ยนแปลงกระบวนการ กิจกรรม หรือโครงสร้างของระบบ เพื่อลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้น หรือส่งเสริมโอกาสที่อาจเกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ นิยามการปรับตัวนี้ครอบคลุมทั้งในเชิงการปรับตัวของสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ ได้แก่ สิ่งแวดล้อมเชิงกายภาพ และชีวภาพ และการปรับตัวในเชิงเศรษฐกิจและสังคม ที่มนุษย์สามารถบริหารจัดการและดำเนินการได้ ซึ่งแนวทางการลดผลกระทบ หรือรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่สำคัญ คือกระบวนการและกลไกสนับสนุนการตัดสินใจ โดยการให้ข้อมูลและการคาดการณ์ที่เป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจของชุมชน หรือระบบต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และสร้างนวัตกรรม เทคโนโลยีที่ช่วยให้ชุมชนรับมือได้อย่างมีประสิทธิภาพขึ้น ร่วมด้วยกับการปรับตัวด้วยภูมิปัญญาของท้องถิ่น เช่น การปรับปรุงพันธุ์พืชหรือสัตว์ การปรับปฏิทินเพาะปลูก ระบบเตือนภัยล่วงหน้า ระบบป้องกันภัย และระบบประกันภัยเป็นต้น การปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ถูกกำหนดโดยปัจจัยต่างๆ ที่มีผลครอบคลุมทั้งสาเหตุและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อประชากรหรือพื้นที่ ภาวะภัย การเปิดรับ ความอ่อนไหว ความสามารถในการปรับตัว ความเปราะบาง และความเสี่ยงของประชากรหรือพื้นที่ต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่อาจเกิดขึ้น ด้วยเหตุนี้จึงรวบรวมนิยามและความหมายของศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ที่อ้างอิงจากรายงานการวิเคราะห์ของ IPCC เป็นหลัก โดยมีรายละเอียดดังนี้ Climate change การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ Exposure การเปิดรับ Impact ผลกระทบ Sensitivity ความอ่อนไหว Vulnerability ความเปราะบาง Adaptive Capacity ความสามารถในการปรับตัว Maladaptation การปรับตัวที่ไม่เหมาะสม Resistance Tolerance to climate change ความทนทานต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ Climate change risk ความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ Hazards ภาวะภัย Climate resilience ภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือความสามารถในการกลับคืนสู่สภาพเดิม การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ climate change เป็นสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงจากกิจกรรมของมนุษย์ทั้งทางตรงและทางอ้อม ซึ่งส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบของบรรยากาศโลก และนำไปสู่ผลการเปลี่ยนแปลงในค่าเฉลี่ย และความแปรปรวนของสภาพอากาศ ซึ่งทำให้เกิดสภาพอากาศแปรปรวนที่เพิ่มเติมจากธรรมชาติ โดยอาจสังเกตได้เป็นระยะเวลาต่อเนื่องระยะหนึ่ง การเปิดรับ exposure การเปิดรับต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ จำเป็นต้องมีการประเมินการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่อาจเกิดขึ้น และการคาดการณ์แนวโน้มหรือความรุนแรงของสภาพอากาศในอนาคต โดยมีการรวบรวมและจัดทำเป็นแหล่งข้อมูลการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เกี่ยวข้อง ผลกระทบ impact คือผลที่เกิดต่อระบบธรรมชาติและระบบของมนุษย์จากสภาพอากาศและสภาพอากาศรุนแรง extreme event และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยทั่วไปหมายถึงผลกระทบต่อชีวิต วิถีการดำรงชีพ สุขภาพอนามัย ระบบนิเวศ เศรษฐกิจ สังคม บริการ และโครงสร้างพื้นฐานที่เกิดจากการกระทำระหว่างกันของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และสภาพอากาศที่เป็นอันตราย ภายใต้ระยะเวลาที่กำหนดและความเปราะบางของชุมชน หรือระบบที่เปิดรับต่อสภาพภูมิอากาศนั้นๆ นอกจากนี้ ผลกระทบยังหมายถึงผลลัพธ์และผลที่ตามมาจากสภาพภูมิอากาศที่เผชิญ โดยผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศต่อระบบธรณีกายภาพ ได้แก่ ภาวะน้ำท่วม ภัยแล้ง การสูงขึ้นของระดับน้ำทะเล ซึ่งเป็นกลุ่มย่อยของผลกระทบทางกายภาพ ความอ่อนไหว sensitivity เป็นความไวหรือระดับการตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งอธิบายถึงสภาวะของมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมที่อาจได้รับผลกระทบจากภาวะภัย หรือภาวะวิกฤตจากผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยแต่ละพื้นที่หรือระบบอาจมีความอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่แตกต่างกัน ความสามารถในการปรับตัว adaptive capacity เป็นความสามารถของชุมชนหรือระบบในการรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่อาจเกิดขึ้น โดยปัจจัยที่มีผลต่อความสามารถในการปรับตัวได้แก่ ระดับเศรษฐกิจ ความพร้อมทางเทคโนโลยี การศึกษา สถาบัน ข้อมูลข่าวสาร โครงสร้างพื้นฐาน และทุนทางสังคม ความเปราะบาง vulnerability เป็นความโน้มเอียงที่จะเกิดผลกระทบทางลบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยเกี่ยวข้องกับหลายปัจจัยคือ ความอ่อนไหวต่อภาวะภัย และการขาดความสามารถในการจัดการและการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยผลที่เกิดจากความเปราะบางของพื้นที่หรือระบบที่มีการเปิดรับ และมีความอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่อาจเกิดขึ้น และความสามารถในการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของพื้นที่หรือระบบนั้นๆ ภาวะภัย Hazards เป็นโอกาสที่จะเกิดของเหตุการณ์ทางกายภาพที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติหรือจากกิจกรรมของมนุษย์ ผลกระทบทางกายภาพ แนวโน้มที่เป็นสาเหตุของความสูญเสียชีวิต การบาดเจ็บ หรือผลกระทบทางสุขภาพอื่นๆ ตลอดจนความเสียหายและความสูญเสียต่อทรัพย์สิน โครงสร้างพื้นฐาน การดำรงชีวิต การให้บริการ ระบบนิเวศ และทรัพยากรธรรมชาติ ความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ Climate Change Risk เป็นผลคูณระหว่างความเป็นไปได้ที่โอกาสในการเกิดเหตุอันตรายหรือแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศกับผลกระทบของเหตุการณ์หรือแนวโน้มนั้นๆจะเกิดขึ้น ทั้งนี้ยังเป็นผลระหว่างการกระทำระหว่างกันของความเปราะบาง การเปิดรับ และอันตรายจากผลกระทบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือความสามารถในการกลับคืนสู่สภาพเดิม Climate Resilience เป็นความสามารถของระบบสังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อม ในการจัดการกับภาวะภัย แนวโน้ม หรือการรบกวนที่เป็นการตอบสนอง หรือจัดลำดับในวิถีที่จะรักษาไว้ซึ่งหน้าที่สำคัญ อัตลักษณ์ และโครงสร้างของระบบนั้นๆ ในขณะที่ยังคงรักษาไว้ซึ่งความสามารถในการปรับตัว การเรียนรู้ และการปฏิรูปของระบบ เป็นความสามารถของพื้นที่ หรือระบบในการตอบสนองต่อการรบกวน โดยการทนทานต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ และการฟื้นคืนสภาพของพื้นที่หรือระบบนั้นๆ ทั้งนี้ ความสามารถในการกลับคืนสู่สภาพเดิมของพื้นที่หรือระบบระบบหนึ่ง มีความจำเป็นต่อความอ่อนไหวของพื้นที่หรือระบบนั้นๆ ความทนทานต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ Resistance Tolerance to Climate Change เป็นความสามารถของพื้นที่หรือระบบในการทนทานต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่อาจเกิดขึ้น โดยเฉพาะการทนทานเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การปรับตัวที่ไม่เหมาะสม Maladaptation เป็นการปรับตัวที่ไม่ลดความเปราะบางของพื้นที่หรือระบบ หรือไม่ส่งเสริมการรับมือที่เหมาะสมต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่อาจเกิดขึ้นในพื้นที่หรือระบบนั้นๆ